ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมการส่งไปรษณีย์ในประเทศไทยจึงจำเป็นต้องติดดวงตราไปรษณียากร เรามาทำความรู้จักกับดวงตราไปรษณียากรกันก่อนนะคะ ดวงตราไปรษณียากรสามารถเรียกได้ว่า ตราไปรษณียากรหรือแสตมป์นั่นเองค่ะ แล้วแสตมป์คืออะไรล่ะ แสตมป์เป็นหลักฐานการชำระค่าบริการไปรษณีย์ มักเป็นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมเพื่อติดบนซองจดหมาย แต่แสตมป์ที่มีรูปร่างอื่นหรือทำมาจากวัสดุอื่นก็มีปรากฏให้เห็นอยู่บ้าง แสตมป์มักพิมพ์ออกมาเป็นแผ่น ประกอบด้วยแสตมป์หลายดวง โดยปกติอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ดวง มีการปรุรูรอบดวงแสตมป์เพื่อเพิ่มความสะดวกในการฉีก โดยรอยฉีกที่ได้เรียกว่า ฟันแสตมป์ และด้านหลังแสตมป์มีกาวเคลือบอยู่ กระดาษที่ใช้พิมพ์มักมีสิ่งพิเศษไว้เพื่อป้องกันการปลอมแปลง เช่น ลายน้ำหรือด้ายสี เป็นต้นค่ะ โดยหากติดแสตมป์เพื่อใช้งานบนซองแล้ว ต้องมีการนำมาประทับตราทุกครั้ง เพื่อป้องกันการนำกลับมาใช้อีก และการสะสมแสตมป์เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ประวัติศาสตร์ของแสตมป์ แนวคิดเรื่องการใช้แสตมป์เป็นค่าไปรษณีย์ริเริ่มโดยนายเจมส์ ชาลเมอร์ ชาวสกอตแลนด์ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งความคิดดังกล่าวก็ได้รับการยอมรับต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ภายใต้การผลักดันของเซอร์โรแลนด์ ฮิลส์ ชาวอังกฤษ และเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ก็ได้ออกแสตมป์ดวงแรกของโลกคือ แสตมป์เพนนีแบล็ก มีราคาหน้าดวง หนึ่ง เพนนี ซึ่งเป็นอัตราค่าไปรษณีย์สำหรับจดหมาย สามารถส่งได้ทุกปลายแห่งด้วยอัตราเดียวกัน และเริ่มมีผลบังคับใช้ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม และเนื่องจากสหราชอาณาจักรเป็นประเทศแรกที่ออกแสตมป์ สหภาพสากลไปรษณีย์
Universal Postal Union หรือ ยู พี ยู
กำหนดให้สหราชอาณาจักรเป็นชาติเดียวที่ยกเว้นไม่ต้องพิมพ์ชื่อประเทศบนดวงแสตมป์เหมือนประเทศอื่นๆนั่นเองค่ะ
แสตมป์ชุดแรกของไทยคือแสตมป์ชุดที่หนึ่ง หรือชุดโสฬส ออกเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ประกอบด้วยแสตมป์ราคา หนึ่ง โสฬส หนึ่งอัฐ หนึ่งเสี้ยว หนึ่งซีก หนึ่งสลึง หนึ่งเฟือง ซึ่งมาถึงล่าช้าและไม่มีการใช้งานจริงทางไปรษณีย์
โดยแสตมป์ชุดนี้ออกแบบและพิมพ์ที่บริษัทในกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร
และในช่วงนั้นไทยยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหภาพสากลไปรษณีย์ แสตมป์ชุดนี้จึงยังไม่มีชื่อประเทศปรากฏอยู่บนดวงแสตมป์ค่ะ แสตมป์ที่สั่งพิมพ์ชุดต่อๆมา มีชื่อประเทศและราคาในภาษาอังกฤษ และมีคำว่า postage ซึ่งหมายถึงเป็นการชำระค่าไปรษณีย์ ในตัวอย่างที่เรานำมาก็มีคำว่า postage อยู่ ซึ่งเราได้วงกลมคำว่า postage ไว้แล้วนะคะ แล้วสรุปว่าทำไมเราต้องติดแสตมป์ในการส่งไปรษณีย์ไทย จริงๆ เราได้บอกไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครฟังไม่ทันหรือไม่แน่ใจ เราจะมาสรุปให้ฟังค่ะ เหตุผลที่เราต้องติดแสตมป์ในการส่งไปรษณีย์ไทยก็คือ แสตมป์เป็นหลักฐานการชำระค่าบริการทางไปรษณีย์ ซึ่งเรามักใช้แสตมป์ในการส่งจดหมาย ส่งเอกสาร ส่งพัสดุ และอื่นๆ ผ่านทางไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะ